จริงๆแล้วก็คืออยู่ที่ผู้นำที่จะไปสื่อสารกับเขา
ครับ ครับ
ใช้เวลาเข้าไปอาจจะนั่งจับเข่าคุยกันในปัญหาต่างๆที่ดีขึ้น
ครับ
ทุกอย่างมันก็จะจะสามารถปรับตัวได้
ครับ
เพราะฉะนั้นในในส่วนที่ปากลาดทำอยู่ขณะนี้ก็คือมีเรื่องของยาเสพติด
ครับ
และกำลังจะมีโครงการเรื่องขยะ
ครับท่านครับ
ซึ่งจะสร้างวินัยคนในสังคมด้วย
ครับท่านครับ
นะครับ ในส่วนปัญหาอื่นๆของปลักลาดเนี่ยในสิ่งที่ได้รับการประเมินจาก กระทรวงมหาดไทยก็ดีหรือในจากภายนอกนั้นเนี่ย
ครับ
มีอะไรที่เป็นปัญหาเรื่องของคุณธรรมจริยธรรมอีกไหมครับ
เอ่อเรื่องคุณธรรมนะก็พอมีบ้างนะครับเรื่องเอ่อ ความเป็นระเบียบวินัยนะฮะก็ยังมีบางส่วนที่ยังขาดตกบกพร่องไปบ้างนะครับแต่ผมก็พยายามที่จะให้ความรู้เรื่องนี้นะฮะพยายามที่จะให้ทุกคนมีจิตสำนึกในการรักษาระเบียบวินัย
ครับ
นะโดยเฉพาะเรื่องการมาทำงานนะฮะขอให้ทุ่มเทนะครับไม่ใช่ว่า เอ่อเหมือนโบราณที่เคยพูดว่าเช้าชามเย็นชามนะครับก็พยายามที่จะแก้ปัญหาตรงนี้อยู่นะครับและคิดและมั่นใจว่าแก้ได้แน่ นะครับโดยเฉพาะผมเนี่ยจะเป็นผู้นำในเรื่องนี้
สำคัญสุด
ครับ
ผมมาทำงาน ต้องต้องกราบเรียนท่านว่าผมมาทำงานเนี่ยประมาณหกโมงเจ็ดโมงผมถึงที่ทำงานนะ
ครับ ครับ
กลับสองทุ่มนั่นนะ
ครับ
ผมกลับสองทุ่มทุกวันเพราะไม่รู้จะไปไหนท่านครับ
ครับ
<laughs> คือคือหลังจากที่เลิกงานแล้วเนี่ยตอนเย็นไม่รู้จะไปไหนกลับมาบ้านก็มีดูแลพ่อแม่บ้างซึ่งก็ท่านจะนอนเร็วอะฮะผมมาสักทุ่มสองทุ่มเขาก็หลับกันแล้ว
ครับ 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 ครับ
นะเพราะฉะนั้นผมก็ใช้เวลาว่างตรงนี้
อืม
ทำประโยชน์ให้กับเทศบาลของเรานะครับ
ครับ
ทุกวันนี้ก็น่าจะได้ผลมากพอสมควรนะท่านนะครับผม
ในเรื่องความร่วมมือกับสภาเทศบาลนี่มีปัญหาข้อขัดแย้งหรือ
ครับ
อะไรบ้างไหมครับ
เอ่อต้องกราบเรียนท่านอย่างนี้ครับว่ามีปัญหาบ้างเล็กน้อยนะฮะแต่ว่ามันเป็นกระบวนการของระบอบประชาธิปไตย
ครับ
ผมมั่นใจว่าทุกโครงการที่เป็นประโยชน์สภาเห็นด้วยหมด
ครับ
ที่เป็นประโยชน์กับการพัฒนาเทศบาลตำบลปากแรดเนี่ย
อืม
เห็นด้วยหมดนะฮะ
อืม
ผมก็ก็จะมีข้อที่จะต้องมาถกเถียงกันในสภาเป็นการสร้าง
ครับ
ให้ความรู้นะฮะเป็นการสร้างสีสัน
ครับ
ทำให้ผู้บริหารเนี่ยไม่ ชะล่าใจ
ครับ
ต้องเตรียมพร้อมที่จะทำงานเพื่อบ้านเมืองจริงๆทุกผู้ตรวจสอบท่านครับถูกต้องเลยฮะ
ถือว่าสภาเป็นผู้ตรวจสอบ นะครับ แต่แต่ก็สามารถที่จะใช้เหตุใช้ผลเข้ามาคุยกันได้
ถูกต้องครับ ถูกต้องครับ
แล้วในเรื่องกับข้าราชการประจำครับเรื่องเรื่องปลัดเทศบาลเนี่ยหลายหลายแห่งมีมีปัญหาที่จะเข้ากันไม่ได้ครับ
เออ ครับ ผมผมกับปลัดผมเนี่ยนะฮะเอ่อปลัดผมก็ถือว่าเป็นเบอร์สองของท้องถิ่นจังหวัดพิษณุโลกนะ
ครับ
ก็เป็นผู้อาวุโสพอสมควร
อืม
ก็มีความรู้ในข้อกฎหมายมาก
ครับ
แต่ผมก็เป็นนักกฎหมายนะครับเพราะฉะนั้นเราจะคุยกันด้วยเหตุด้วยผล
ครับ
อะไรที่เป็นหน้าที่ของแต่ละคนก็รับผิดชอบไป
อืม
การบริหารงานบุคคลผมก็ให้เขาดูแลเต็มที่
ครับ
นะฮะให้เขาดูแลเต็มที่ โดยเน้นเรื่องคุณธรรมจริยธรรม
ครับ
ที่เขาลือกันว่ามาตำแหน่งนั้นต้องอย่างนั้นต้องงี้ผมสั่งเด็ดขาดว่าต่อไปห้ามมีเป็นอันขาด
ครับ
ของเทศบาลตำบลปากแรดจะไม่มีเรื่องนี้เพราะผมไม่เอาเลย
ไม่มีสินบนสินน้ำใจครับอันนี้ดีดีจัง
ไม่มีเลยครับ ผมเข้ามาเนี่ยผมรับพนักงานเกือบยี่สิบคนนั่นนะ
อืม ครับ
ห้ามเด็ดขาดว่าห้ามมีเรื่องนี้เป็นอันขาดเพราะผมไม่เอา
อืมฮึ ครับ
คุณมาทำงานกับผมเนี่ย ต้องมั่นใจนะว่าผมเป็นคนทำงานนะคุณต้องทำงานนะ
ครับ ฮะ
คุณอย่ามาอ้างว่าอย่างนั้นอย่างนี้ไม่ได้เพราะผมไม่เอาตังค์คุณนะ ผมผมยืนยันนะท่านผมผมจะทำอย่างนี้
ครับ อย่างนี้ถือว่าหัวไม่ส่ายหางก็ไม่
ฮะ
ครับครับ
กระดิกนะครับอันนี้เป็นเป็นคำโบราณที่บอก
ฮะ
ประกาศชัดเจนท่านนะ
ไว้จริงๆ
ฮะ
ครับ
ผมประกาศชัดเจน
แล้วก็จะมาบอกว่าคุณคุณภาพไม่ได้เพราะทุกอย่างเป็นระบบ
เอา เอาไม่ได้
คุณธรรมในการคัดเลือกคน
ครับ
ท่านปลัดก็สบายใจอยู่อยู่อยู่ด้วยกันด้วยเหตุผล
ประหลัดก็สบายใจ ด้วยเหตุผลครับท่านครับ
นะครับ ในในส่วนที่สถาบัน
ครับ
ศรียะอินโดจีนได้ได้ได้มาช่วยดูแลในเรื่องของความรู้ให้กับท้องถิ่นบ้างครับโดยเฉพาะปากแรด
ครับ ถ้าโดยส่วนตัวยังไม่ได้ลงเป็นกระบวนการนะฮะนอกเหนือจากความสัมพันธ์ส่วนตัวซึ่งเราให้อยู่แต่ว่าคงจะเริ่มเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆนะฮะเพราะว่าทางสถาบันสี่แยกอินโดจีนเนี่ยโดย
ครับ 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 อืม
ศูนย์วิจัยนะฮะและพัฒนาภาคพื้นอินโดจีนนะฮะซึ่งผมรับผิดชอบอยู่ด้วยนะครับก็จะเป็นหน่วยวิชาการ
ครับ อืม
ประสานงานกับศูนย์คุณธรรมและสำนักงานผู้ตรวจการแผ่นดินและก็อาจจะขอองค์ความรู้จากท่านนะครับ
อืม
ไปถ่ายทอดนะคล้ายๆเหมือนเราเป็นเจ้าภาพที่จะนำวิชาการไปให้ท่านซึ่งท่านบริหาร
ครับ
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 ทุกภาคส่วนเราจะทำอย่างนี้เราจะทำเหมือนเราจะเป็นกลุ่มวิชาการที่ให้เข้าแนะนำท่านให้ข้อเสนอแนะแต่การตัดสินใจเป็นของ
อืม
ครับ
ผู้ดำเนินงาน
อืมจุดนี้สำคัญนะฮะ
ครับตรงนี้นะ
คือนักวิชาการไม่ไม่ใช่บังคับ
ฮะ
ครับ
แต่เป็นกระบวนการที่ให้คำแนะนำและให้ทางหน่วยผู้ปฏิบัตินั้นเนี่ย
ครับ
ครับ
ตัดสินใจเอง
ครับ
ครับ
มองแล้วเนี่ยอึดอัดไหมครับอยู่ดีมีเมื่อก่อนนี่เคยทำได้ตามอำเภอใจแต่ต่อไปนี้จะมีนักวิชาการเข้ามาบอกโน่นบอกนี่ท่านนายกรู้สึก
อ่า อ่าเอ่อ
ผมผมกราบเรียนท่านนะว่าจริงๆแล้วตรงกันข้ามครับผมดีใจนะนะ
อึดอัดไหมครับ ครับ อืม
วันนั้นผมวันที่เราทำ เอ็ม โอ ยู นะฮะ
ครับ
ก็ก็ได้แสดงความคิดเห็นในที่ประชุมไปแล้วว่า ผมดีใจครับ
ครับ
ผมอาสาสมัครเข้ามาร่วมตรงนี้เพราะผมมั่นใจ
ฮะ ครับ
ในองค์กรของเราเพราะผมจะมีที่ปรึกษา
ครับ อืม
ซึ่งเป็นผู้อุดมไปด้วยความรู้ทุกอย่างกันนะ
ครับ
ผมหาไม่ได้แล้วครับที่ปรึกษาที่มีประสบการณ์มีทั้งคุณวุฒิวัยวุฒิต่างๆเนี่ย
อืม ครับ
หาไม่ได้จริงๆโดยเฉพาะท่าน วุฒิสมาชิกนะท่านพิธีกร
ครับ ครับ
ของเราเนี่ย
ครับ
ผมผมต้องกราบขอบพระคุณท่านอย่างสูงที่ท่านมาให้ความสำคัญเรื่องนี้และมาดำเนินการให้ทำโครงการนี้อย่างจริงจังนะฮะ
ครับ ครับ
ประเทศไทยเราต้องพัฒนาท่านครับ
ก็น่าน่าชื่นใจนะครับ
ครับ
ท่านผู้ชมครับเราเราคงได้รับฟังแล้วนะฮะว่าจังหวัดพิษณุโลกนั้นเนี่ยอาจจะเป็นจังหวัดที่โชคดีกว่าจังหวัดอื่นๆเพราะว่ามีกลุ่มคนที่เป็นถือว่าเป็นนักวิชาการของจังหวัด มีจิตอาสาที่มารวมตัวกันไม่น่าเชื่อนะฮะมีผู้สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาเอกตั้งเกือบสิบท่านมารวมกันแล้วก็เป็นหน่วยงานวิชาการโดยอาสาสมัครแล้วก็ทำงานต่างเพื่อพัฒนาท้องถิ่น แล้วความร่วมมือของตัวจังหวัดกับองค์กรที่เป็นสถาบันพัฒนาสี่แยกอินโดจีนนั้นเนี่ยได้ทำให้เกิดสิ่งใหม่ขึ้น ในเดือนหน้าคือเดือนกุมภาพันธ์เนี่ยนะครับก็จะเป็นโครงการที่เขาจะทดลอง ในเดือนกรกฎาคมก็จะประสบผลสำเร็จในหกเดือนแรก เราก็คงจะเชิญท่านมาคุยกันในเรื่องผลสำเร็จของการทำกิจกรรม ท่านผู้ชมครับในวันนี้เนี่ยเวลาของทางรายการสร้างชาติโปร่งใสสร้างไทยที่ตรงหมดแล้วนะครับผมพลอากาศเอกวีรวิทย์คงศักดิ์ในฐานะผู้ดำเนินรายการแล้วก็คุณสมเกียรติและคุณพิพัฒน์ต้องกราบลาท่านผู้ชมด้วยเวลาเพียงแค่นี้ขอบคุณครับ
สามคุณธรรมนำไทยนำประเทศไปสู่วันพรุ่งนี้ ท่องเอาไว้ในใจทุกนาทีซื่อสัตย์สามัคคี มีวินัย